คิดจะศัลยกรรมทำอะไรก่อนดี แน่นอนละครับ คนที่คิดจะศัลยกรรมเนี่ยก็ต้องอยากที่จะมีความสวยความงามมากขึ้น แล้วดูยังไงล่ะว่าใบหน้าที่สวยที่งามเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายเลยตั้งแต่การดูสัดส่วนของหน้า แบ่งเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าตามความยาวของใบหน้าที่แบ่งใบหน้าออกมาเป็น ห้า ส่วน หรือว่า golden ratio หรือว่าอัตราส่วนของจมูก หรือว่าอัตราส่วนของปาก พวกนี้มันมีแบบเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าในส่วนตัวของหมอเนี่ยคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ anterior projection anterior projection ก็คือ anterior เนี่ยก็แปลว่าด้านหน้า projection ก็คือยื่นออกมา หมายความว่าใบหน้าของเราเนี่ยควรจะมีมิติ ไม่ควรจะหน้าแบน มีหน้าผาก มีจมูก มีคางที่ยื่นออกมา ไม่ใช่หน้าผากที่แบน ถ้าหน้าผากที่แบนเนี่ยก็จะเหมือนกับมนุษย์ยุคหินที่หน้าผากเนี่ยแบน จมูกก็ควรจะมีสัน มีความโด่ง มีมิติ คางก็จะเป็นคางที่ยื่นออกมาข้างหน้า ไม่ใช่คางที่ถอยล่นลงไป แล้วเราจะทำศัลยกรรมที่ส่วนไหนก่อน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคน ถ้าเรารู้สึกว่าส่วนไหนของเราที่ถอยร่นลงไป เราก็ควรจะแก้ปัญหาที่จุดนั้นก่อน แต่โดยทั่วไปแล้ว หมอจะแนะนำให้เสริมจมูกก่อน เพราะจมูกเป็นจุดศูนย์กลางของใบหน้า ถ้าจมูกโด่งดูมีมิติมากขึ้น ใบหน้าของเราก็จะดูมีมิติมากขึ้นตามมา ส่วนการเสริมจมูกและคางมีแบบไหนมีกี่วิธีทำอย่างไรได้บ้าง และทำยังไงให้ปลอดภัย ฝากติดตามหมอในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ